อืม ทุกคนคะ ช่วงนี้มีใครเป็นหวัดกันหรือเปล่าคะ
ไม่น่าจะมีนะแอมโกอาจจะหูแว่วหรือเปล่าช่วงนี้หน้าฝนฝนอาจจะตกฟ้าผ่าเปรี้ยงๆอาจจะเป็นเสียงฟ้าเสียงฝนก็ได้นะ
อืมโนว่าไม่เห็นได้ยินเสียงฝนเลยนะครับนานัท
ฝนไม่ตกหรอครับ <laughs> สงสัยนะเจ้าหูฝาด
อืมพี่นัทนี่น่าสงสัยที่สุดเลย
พี่น้องคู่นี้นี่ นี่แต่ช่วงนี้ก็ต้องระวังตัวกันด้วยนะคะ ดูแลตัวเองกันด้วย เวลาออกไปเรียนหนังสือออกไปข้างนอกหรือว่าออกไปทำงานนะระวังเรื่องฝนด้วยช่วงนี้เข้าหน้าฝนเต็มๆแล้ว
ใช่เลยน้องเอ ถ้าฝนตกก็หาที่หลบฝนกันก่อนนะ อย่าฝ่าฝนเลย ถึงบ้านแล้วก็รีบอาบน้ำกันด้วยนะ
อืม นี่นัดหาข้อมูลมาด้วยนะครับเป็นวิธีดูแลสุขภาพต้านหวัด
อืม
อ๋อที่โรงเรียนโนว่าก็สอนแล้วก็บอกมาเหมือนกันครับ
โอ้ดีเลยครับโนว่างั้นโนว่าช่วยนานัทบอกข้อมูลหน่อยได้ไหมครับ
โนว่าจำได้ว่ามีให้กินเนื้อสัตว์ที่มีโปรตีนสูงหรือแร่ธาตุสูงจะช่วยลดระยะเวลาในการป่วยและลดการอักเสบครับ
โอ้ยเก่งจังเลยโนว่า
แล้วก็รับประทานผักผลไม้จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันการติดเชื้อครับ
โอ้ เก่งมากเลยครับโนว่าและที่สำคัญเนี่ยยังต้องทานผักผลไม้ที่มีวิตามินซีด้วยนะครับเพราะวิตามินซีเนี่ยถือเป็นยาป้องกันทางธรรมชาติช่วยเสริมสร้างให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงรวมถึงกระเทียมและหัวหอมควรจะปรุงเข้าไปในอาหารด้วยจะช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียและไวรัสด้วยครับ
โห รอบนี้นี่เขามาจริงนะคะเนี่ยงั้นแอมขอเสริมพี่นัทนิดนึงละกันถ้าเรากินพวกธัญพืชแล้วก็ข้าวโอ๊ตด้วยเนี่ยก็จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายอีกด้วย
ใช่แล้วแอมโก เออ
สักหน่อย
Healthy Home เพราะสุขภาพดีๆ เริ่มต้นจากที่บ้าน